สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสารจับใบคือสารที่ช่วยให้ฮอร์โมนพืชที่เราฉีดไปที่ใบของพืชเนี่ยมันเกาะอยู่ที่พืชได้เร็วและนานเพิ่มประสิทธิภาพให้กับฮอร์โมนหรือสารกำจัดแมลงต่างๆได้เป็นอย่างดีวันนี้เราจะมาพิสูจน์สารจับใบอีกชนิดหนึ่งที่เป็นได้ทั้งสองอย่างเป็นยาฆ่าแมลงได้ด้วยแล้วก็ป้องกันแมลงและยังเป็นสารจับใบได้ในตัวมันคืออะไรไปชมด้วยกันเลยครับ วันนี้เราจะมาร่วมกันพิสูจน์ดูนะครับว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นสารจับใบได้หรือไม่ผมมีน้ำ1แก้วแล้วก็น้ำส้มควันไม้อันนี้1ขวดครับผมจะลองกับเนี่ยครับเป็นใบบอนนะครับใบบอนเนี่ยเวลาเราเอาน้ำเข้าไปมันจะกลิ้งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับผมจะหยดน้ำลงไปที่ใบบอนใบนี้ครับ นี่เลยดูนะครับ ปั๊บโอ้โห เร็วมากครับ มันเร็วมาก สุดยอดอีกรอบหนึ่งครับมันเร็วจริงๆดูนะครับ ผมวางลงไปเลยครับ หยดลงไปเลยครับปุ๊บเรียบร้อยอีกหยดหนึ่งครับ ปุ๊บเรียบร้อยมันเร็วจริงๆครับดูครับ วับดูครับหายวับไปกับตาน้ำไม่สามารถที่จะอยู่บนผิวของใบบอนได้เลยนะครับคราวนี้ผมมีน้ำส้มครับลองดูน้ำส้มนะครับ นี่อันนี้เป็นน้ำส้มครับ น้ำส้มน้ำหวานนะครับ ลองดูครับมันจะได้หรือเปล่า น้ำส้มน้ำหวานนะครับมันจะได้หรือเปล่า ดูนะครับ โอ้โห ไหลเลย เร็วมากครับเร็วมากเห็นไหมครับมันเร็วมาก คราวนี้เราจะมาลองน้ำส้มควันไม้ดูครับว่ามันจะเกาะอยู่ที่ผิวของบอนหรือเปล่า อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ท่านที่มีน้ำส้มควันไม้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับลองดูครับ พิสูจน์กันดู ผมจุ่มลงไป แล้วก็ปิดหลอดเอาไว้เนี่ยครับเห็นไหมครับได้มาแล้วครับ ลองดูนะครับ หยดลงไป ปุ๊บโอ้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ น้ำส้มควันไม้ยังเกาะอยู่ที่ใบของบอนครับ เห็นได้ชัดเจนครับ อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง มันเกาะอยู่ที่ใบเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆด้วยกันนะครับสารจับใบก็คือเป็นสารที่ช่วย ลดการตรึงผิวของน้ำซึ่งจะใช้ร่วมกับสารต่างๆที่เราจะฉีดพ่นเข้าไปที่ใบของพืชช่วยให้สารเคมีหรือว่าฮอร์โมนต่างๆเกาะอยู่กับผิวของใบแต่ไม่รวมตัวกันหยดเป็นน้ำไหลออกจากใบพูดง่ายๆก็คือช่วยให้สารเคมีหรือว่าฮอร์โมนที่ฉีดไปเนี่ยเกาะที่ใบได้ดีขึ้นช่วยให้ซึมเข้าใบได้ดีและรวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพของยาของปุ๋ยหรือว่าของฮอร์โมนได้นั่นเองล่ะครับ เพราะฉะนั้นน้ำส้มควันไม้ที่เราใช้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยไม่ต้องใช้สารจับใบครับเพราะน้ำส้มควันไม้เป็นสารจับใบในตัวป้องกันแมลงศัตรูพืชป้องกันเพลี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดีและยังสามารถขับไล่มดเพลี้ยและก็แมลงต่างๆได้ด้วยครับน้ำส้มควันไม้มีคุณสมบัติมากมายนอกจากป้องกันและกำจัดแมลงครับขวดนี้ขนาดบรรจุ 350 ml ราคา 50 บาทท่านสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรกรชาวบ้านหรือพิมพ์คำว่าสนใจที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ